สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีมังกรนะคะขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่า คลิปนี้แอดมินพยากรณ์ดาวพระราหู ภาค 2 นะคะ เป็นการ ทำนายพระราหูนะคะกระทบดาวพื้นดวงเกิด เขาเรียกว่าพลิกเลยพลิกพื้นดวงกระทบราหูดูว่ามันมาแบบให้ลาภหรือว่าให้ร้ายนะคะ คือต้องบอกว่าในดาวจรเนี่ย ดาวราหูในราศีกระดุมในราศีกุมเรือนกระดุมพระของชาวมังกรเนี่ยในดาวรวมแอดทำนายไปแล้วว่าออกมาในทิศทางที่ดีแหละแม้จะมีเบียนดวงชะตาบ้างแต่ทิศทางมันเป็นไปในลักษณะที่ดีเพราะว่าชาวลัคนาราศีมังกรโดยสรุปรวมนะแอดจะสรุปรวมให้ฟังคร่าวๆนะอยากจะฟังรายละเอียดของดาวรวมทั้งหมดเจ้าตากลับไปฟังในภาคหนึ่งนะคะลองไปค้นพระราหูจรนะพระราหูย้ายเรือนนะคะแอดทำนายไว้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรก็ต้องบอกว่าในช่วงระยะเวลานี้น่ะอุปนิสัยหรือปากเพราะว่าราหูอยู่ในเรือนกระดุมพระเป็นคำพูดเหมือนกันต้องระวังนิสัยไม่ยอมใครเอาแต่ใจตัวเองจุกจิกเรื่องมากเรื่องเยอะเขาเรียกว่าเยอะสิ่งแต่เป็นคนกล้าได้กล้าเสียช่วงระยะเวลานี้หาเงินง่ายแล้วก็ใช้เงินคล่องด้วยแต่เจ้าชะตาไม่ตกระกำลำบากหรอกไม่ได้เดือดร้อนอะไรเพราะว่าเป็นจังหวะที่มีความสามารถในการหาเงินสูงถ้ามีตำแหน่งเป็นลูกจ้างเป็น พนักงานเป็นข้าราชการอะไรเงี้ยก็จะเป็นลักษณะของงานการที่มีตำแหน่งหน้าที่มีรายได้ดีถ้าเป็นคนที่จะไปเรียนเพื่อเอา อะไรอะปริญญามาสร้างเสริมวิทยาฐานะประสบความสำเร็จนะในช่วงระยะเวลานี้มันเกิดความมั่นคงทางเรื่องของการเงินแต่ต้องบอกว่ามันก็เป็นช่วงระยะเวลาที่แบบแหม18 ปีกว่าจะกลับเรือนมาแล้วตำแหน่งที่พระราหูได้ก็เป็นปกิณกะโชคเพราะฉะนั้นสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรก็จะให้คุณในเรื่องเงินทองหน้าที่การงานฐานะความเป็นอยู่การเลื่อนขั้นเลื่อนระดับของเจ้าชะตาเป็นเจ้าของห้างร้านเป็นเจ้าของบริษัทเป็นผู้นำเป็นหัวหน้าแผนกหัวหน้าฝ่ายเป็นผู้อำนวยการและปกิณกะก็ยังเป็นสำแดงในแบบว่าเรื่อยๆไม่ได้เป็นลักษณะที่ว่า เดี๋ยวก็ แบบครั้งเดียวหมดไปอะไรเงี้ยไม่ใช่ ลักษณะของดาวราหูในเรือนนี้ก็จะส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ยเป็นลักษณะของผู้มี บุญญาบารมีมีโชคมีบุญมีลาภมากนะคะ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆ ซึ่งมันมีรายละเอียดอีกเยอะเลยประมาณ 20 นาที ก็ลองกลับเข้าไปฟังกันดูสำหรับคลิปนี้มันเป็นภาคพื้นที่จะมารื้อฟื้นดาวพื้นดวงเกิดกัน เจ้าพ่อตาที่ไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องของดาวพื้นดวงเกิด เพราะว่าไม่รู้เวลาเกิดมันเลยหาไม่ได้ และเพราะว่าฟังจากราศีก็เลยไม่มีดาวพื้นดวงเกิด แอดจะแนะนำแบบนี้ค่ะ ง่ายๆสบายๆเลยคือตั้งคำทำนายดาว1ถึงดาว10เนี่ยไว้ที่ 40% เพราะทุกคนจะมีดาว1ถึงดาว10ในพื้นดวงเกิดอยู่แล้ว ส่วนจะกระทบมากกระทบน้อยเราไม่รู้เพราะเราไม่รู้ดาวพื้นดวงเกิดถูกไหมคะ ตั้งไว้ที่ 40% นะ ส่วนคนที่รู้ดาวพื้นดวงเกิด หรือรู้เวลาเกิดจะไปหาพื้นดวงเกิด หรืออยากทราบเกี่ยวกับเปอร์เซ็นต์ของคำทำนายของแอดนะคะ เจ้าตาอ่านที่ คอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปนี้เลยนะ เราเริ่มต้นกันที่มฤตยูนะคะทำไมแอดต้องเขียนในเรือนกระดุมพระเพราะเรือนนี้ เจอจังๆกับคำทำนายนะคะ แล้วก็เรือนเล็งก็ต้องเรียกว่าเจอจังๆ ส่วนเรือนตีโกนก็ลดหลั่นไปเหมือนที่แอดบอกอ่ะให้ไปหาอ่านเอาใต้คลิปนี้ในคอมเมนต์แรกนะคะแอดจะปักหมุดไว้ให้ มฤตยูในเรือนกระดุมพระเนี่ยเป็นลักษณะของการหาเงินขึ้นขึ้นลงลงแล้วมันจะเป็นยังไงก็ในช่วงระยะเวลาเนี้ยดาวการเงินมันเป็นเกษตรอ่ะ แสดงว่าไอ้การหาเงินขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยมันแปลว่าเจ้าตาหาเงินได้เยอะในช่วงระยะเวลานี้แต่การใช้จ่ายอาจจะขี้เหนียวก็ได้แต่ปรากฏว่ามีคนอื่นมาล้วงทรัพย์คุณ นะคะมีเกณฑ์บางครั้งคำพูดอาจทำให้เสียทรัพย์นะแต่เรื่องหาเงินหาทองเก่งๆเจ้าชะตาเนี่ยพอมีมฤตยูเนี่ยอยู่ในเรือนการเงินก็เป็นคนที่เหมือนแอดบอกเป็นคนที่หาเงินด้วยความพอใจของตัวเองถ้าเกิดว่างานการนั้นคุณไม่อยากทำให้เงินเยอะแค่ไหนคุณก็ไม่ทำนะคะเจ้าชะตาเป็นคนที่ต้องเรียกว่า มีความยุ่งยากใจในเรื่องของการเงินแต่ปรากฏว่ารายได้เนี่ยมันจะเป็นในลักษณะของโชคลาภความสำเร็จมาเรื่อยๆเพราะมันเป็นตำแหน่งปกิณกะโชคนะเป็นตำแหน่งเกษตรด้วยนะคะ มฤตยูตั้งรับเนี่ยมันมาเรื่อยๆระยะเวลานี้แต่ว่าเก็บเงินสดไม่ได้นะเพราะมฤตยูตั้งรับนะคะเพราะฉะนั้นเจ้าชะตาที่มีดาว8กับดาว0เก็บเงินเป็นเงินสดไม่ได้เก็บเงินไว้ในมือไม่ได้มีคนที่จะมาเอาไปอยู่เสมอนะคะช่วงระยะเวลานี้ได้รับผลทางการเงิน อยู่เรื่อยๆนะ แล้วก็ ผลเนี่ย จะทำให้เจ้าชะตาเป็นคนที่มีวิธีการหาเงินแปลกๆขึ้นไปกว่าปกตินะคะการเงินมีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรต้องบอกว่า จากเคยมีมากเนี่ย ให้ระมัดระวังการมีคนช่วยใช้แต่คนมีน้อยเนี่ยจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่มากขึ้นไปในทิศทางที่มากคนมีหนี้จะมีลักษณะใช้นงใช้หนี้ในช่วงระยะเวลานี้นะคะเพราะเดี๋ยวดาวมันจะไปกระทบกับดาวพฤหัสที่อยู่ในเรือนอริในลักษณะตรีโกณกระดุมพระอริกรรมะกระดุมพระอริหาเงินมาเพื่อใช้หนี้แต่มีเกณฑ์ของการปลดหนี้เพราะในพฤษภาคมพฤหัสของคุณจะตกเรือนอริพฤหัสเป็นเรื่องของวินาศวินาศไปปลดอรินะคะหมายถึงว่าไปจัดการเกี่ยวกับเรื่องหนี้ให้ สหัชชะอาริก็แปลว่าเอกสารสัญญาต่างๆในช่วงระยะเวลาก่อนหน้านี้ ถ้ามีเรื่องของการกู้ยืมเจ้าชะตามีเกณฑ์ของการจัดการเรื่องของการกู้ยืมนั้นได้นะ แล้วเดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดของชาวลัคนาราศีมังกรเกี่ยวกับเรื่องของดาวพฤหัสเนี่ย ในช่วงของการทำนายพฤหัสนะคะ แต่การทำนายใน ราหูเนี่ยก็ต้องบอกว่า อยากให้เจ้าชะตาระมัดระวังแหละนะคะ เพราะว่าการที่เรามีดาวตั้งรับเป็นมฤตยูจะทำให้เราเป็นคนคุมตัวเองไม่อยู่ บางครั้งเราได้เงินมาในเกณฑ์ของมฤตยูอะนะคะ ผับบาร์คาราโอเกะการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงงานที่ไม่ถูกต้อง แล้วไปคุยโอไปอะไรอย่างเงี้ย มันก็เกิดเรื่องที่ทำให้เจ้าชะตาเสียหายเสียชื่อนะคะ ลักษณะดาวแบบเนี้ยยิ่งนิ่งได้มากเท่าไหร่ยิ่งดีนะคะ นอกเหนือจากนั้นก็ ให้ระวังในเรื่องของ มฤตยูราหูก็ในเรื่องของการถูกหลอก นะคะ เป็นคนที่ ดื้อ เวลาใครมาบอกเรื่องดีบางทีไม่ทำ ใครมาบอกเรื่องไม่จริงบางทีเชื่ออย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องระวังเพราะว่ามีสัญชาตญาณในเรื่องของความดื้อค่อนข้างมากโดยเฉพาะในเรื่องการเงินนะคะ ก็ให้ระวังการเสียเงินเพราะคำพูดการสื่อสารอะไรเงี้ย บางคนนะคะ ถ้าอยู่เฉยๆไม่โดนยืมเงินอะ แต่โพสต์นั่นโพสต์นี่โดนยืมเงินก็ได้ หรือโพสต์อะไรไปแล้วถูกฟ้องร้องก็มีนะคะ แต่ว่าด้วยความราหูเป็นเกษตรมันก็อาจจะรอดพ้น มันก็อาจจะเอ๊ะ แอดแค่เตือนน่ะ คุณก็จะแบบชัดเจนเลยว่าเราจะต้องเบรกในเรื่องพวกนี้ แล้วก็ช่วงระยะเวลานี้อยากให้เจ้าชะตา อย่าไปข้องเกี่ยวกับพวกมิจฉาชีพนะคะ พวกยาเสพติดหรืออยู่ในที่อโคจรนะ ต่อไปนะคะผลกระทบของราหูกับดาวพระอาทิตย์นะคะ ไม่ว่าพระอาทิตย์จะอยู่ในเรือนใดก็ตาม ดาวคู่นี้ ต้องบอกว่าสำหรับชาวมังกรและถือเป็นผลดี คือดาวพระอาทิตย์ถึงแม้จะเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะนะคะ แล้วมีตำแหน่งเป็นคู่ศัตรูในเรือนกระดุมพระมีตำแหน่งเป็นประในเรือนกระดุมพระก็จริง แต่ถ้าใครมีพระอาทิตย์ฝังตัวเป็นพื้นดวงเกิดอยู่ในเรือนกระดุมพระโดยเฉพาะเป็นชาวมังกรเนี่ย ถือว่าดีเพราะว่าจะเกิดปัญญาค่อนข้างมากนะคะ ใดๆก็ตาม ต้องเรียกว่ายิ่งพระราหูมาจรทับ ยิ่งทำให้เกิดความเจริญแบบไม่มีทางเสื่อมนะคะ ซึ่งจะให้ผลอยู่แค่4ราศีที่ราหูมาทับในราศีกุม แล้วปรากฏผลดีก็คือพิจิกมีน ไม่ใช่ มังกรพฤษภกันธนู มีแค่4ราศียินดีด้วยสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรที่มีพระอาทิตย์ตรงนี้นะคะ แม้เป็นมรณะแสดงว่ามีเกณฑ์อะไรรู้ไหม มีเกณฑ์ที่จะได้เกี่ยวกับเรื่องของเงินทองจากคนอื่น จากการบริหารเงินและได้แบบการส่วนแบ่งจากคู่ครองคนรักให้อะไรอย่างเงี้ย และลักษณะของ ดาวที่ฝังตัวอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะส่งผลไม่ว่าเจ้าชะตาจะทำอะไร ในเรื่องของมรดก ในเรื่องทรัพย์สิน ในเรื่องของที่ดินน่ะ มักจะประสบความสำเร็จ เจ้าชะตาที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของมรณะวิจัย ทำงานทางไกล ทำงานกับคู่ครอง ทำงานกับหุ้นส่วน ถือว่าในช่วงระยะเวลาเนี้ยเกิดเรื่องของเงินทองโชคลาภความสำเร็จ หรือบางคนก็ได้มรดกจากคนที่จากไปแล้ว บางคนได้โดยเสน่หาจากคู่ครอง บางคนมีโชคลาภทางการเสี่ยง ได้รับเงินได้รับรางวัล ได้รับสิ่งที่ไม่คาดคิดนะคะ มีโชคจากเรื่องของทรัพย์สินเงินทองที่ขยับขยายไป ก็บอกแล้วว่ามีแค่4ราศีเท่านั้นที่จะได้คุณงามความดีจากดาวราหูมาทับพระอาทิตย์ในเรือนกดุมภะ ราศีกุมก็คือมังกรพฤษภกันแล้วก็ธนูเท่านั้นเองนะคะ ต่อไปผลกระทบกับดาวพระจันทร์นะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในเรือนไหนก็ตาม ผลกระทบจากดาวพระจันทร์เนี่ยต้องบอกว่าพระจันทร์เป็นเจ้าเรือนปัตตนินะคะ ลักษณะของปัตตนิกดุมภะเนี่ยต้องถือว่าส่งผลดีนะคะ โดยเฉพาะมังกรพฤษภกันธนูเหมือนกัน คนมีจันทร์อยู่ในเรือนกระดุมพระปัตตนิกดุมพระต้องเรียกว่าการเจรจางดงาม คำพูดงดงาม ผิวพรรณงดงาม ต้องใช้คำว่างามเพราะมันเป็นทั้งชายและหญิง เป็นที่นิยมของคนทั้งปวงนะคะ จะได้ราบสมบัตินะคะ จากคู่ครองหรือเพศตรงข้ามนะคะ ลักษณะของปัตตนิกดุมพระในพื้นดวงเกิดเนี่ยต้องบอกว่าเจ้าชะตาเนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับว่า ได้คู่ครองดี ทำมาหากินกับคนร่วมทุนร่วมงานดี แต่งงานแล้วก็ดี คู่สมบัติดี คนที่เข้ามาใกล้ชิดส่วนใหญ่ ก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดี จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเจ้าชะตาฟังไปเรื่อยๆปุ๊บก็ปรากฏว่า พอราหูมาทับ แอดจะบอกเลยว่าเจ้าชะตาจะเด่นในทุกเรื่อง เงินทองโชคลาภเกียรติยศอิทธิพลต่างๆ ที่ควรจะได้มันจะได้มากเป็น2เท่า ประมาณอย่างนี้ แต่ทั้งหลายทั้งปวงก็เตือนไว้นิดหนึ่งนะคะ เพราะมันมีเกณฑ์สร้างหนี้เหมือนกัน แล้วก็ช่วงจังหวะนี้ก็ คือดาวจันทร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนปัตตนิใช่ไหมคะ ตัวเจ้าชะตาเนี่ยก็คือดาวพระเสาร์ก็อยู่ในนั้นเหมือนกัน ก็มีเกณฑ์ของการที่เจ้าชะตาเนี่ยเสียเงินเสียทองให้คู่เหมือนกัน ไม่ใช่ได้เงินได้ทองจากคู่ มันก็ต่างคนต่าง support กันแหละนะคะ เรื่องต้องระวังก็ช่วงระยะเวลานี้อาจจะกู้หนี้ยืมสินให้เพศตรงข้าม เพียงแต่ว่าในตำราของครูบาอาจารย์แอดเนี่ยบอกว่า มังกรพฤษภกันธนูเนี่ย ไม่ใช่เสียเงินให้เพศตรงข้ามแน่นอน มีแต่เพศตรงข้ามนะคะ มาเสียเงินให้มาเปย์ให้ ยังไงมาเล่าให้แอดฟังซิว่าได้จริงไหม นะคะ แล้วลักษณะของดาวอย่างเงี้ยนะ มันเป็นคู่สมพล มันเป็นแบบว่ามันเหมือนกับ มันได้ลาภผลเงินทองเพิ่มอะค่ะ เป็น2เท่าอะนะคะ แต่ว่าก็ขอเตือนเนาะ ช่วงระยะเวลานี้ถ้าใครมาตีสนิทแบบแปลกๆ มาตีสนิทมากๆ อยู่ดีๆก็มาทำเป็นคุ้นเคยกับเรา โดยที่เราไม่คุ้นเคยยังไงก็ต้องระมัดระวังนะคะ เห็นไหม แอดก็อดเตือนไม่ได้ แม้ว่าครูบาอาจารย์จะบอกว่าพวกคุณน่ะดีดี แอดก็ต้องเตือนอยู่ดีนะคะ เพราะดาวมันไปมีผลกระทบหรือเฉียดอะไร แอดก็จะบอกไว้ก่อน เพื่อให้คุณระวังตั้งรับนะคะ ผลกระทบกับดาวพระอังคารนะคะ ผลกระทบกับดาวพระอังคารก็ต้องบอกว่าอังคารของคุณในเรือนนี้เป็นอังคารที่เขาเรียกว่าเป็นคู่ธาตุลมกับดาวพระราหูในพื้นดวงเกิด เพราะฉะนั้นเจ้าชะตาก็จะเป็นคนมีจิตใจกว้างขวาง มิตรสหายเยอะแยะอบอ้อมอารีนะคะ ดาวพระอังคารของคุณคือดาวเจ้าเรือนลาภะเพื่อนฝูง แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ ก็คือถึงแม้ไม่ได้อยู่บ้านเกิดแต่ก็จะโตที่อื่นแล้วก็ดวงดี คือไปเกิดที่นี่ไปโตที่อื่น ประสบความสำเร็จได้อำนาจเหนือคนอื่นก็คือเป็นเจ้าคนนายคนนะคะ แล้วพอพระราหูมาทับเนี่ยบอกเลยว่าโอ้โหมัน double มันคูณ2มันคูณ3นะ เพราะเรือนนี้เป็นเรือนของราหูเป็นเกษตรมีอิทธิพลมาก มีฤทธิ์มากส่งความเป็นปกิณกะโชคเป็นเขาเรียกว่าบุญสุรานะคะ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ย คนที่มีดาวพระอังคารตั้งรับตรงนี้ถือว่าดีถือว่าเด่น ถือว่าประสบความสำเร็จกระตือรือร้นขยันต่อสู้นะคะ บ้าบิ่นทำทุกอย่างอย่างเต็มที่เต็มใจ แล้วเอาจริงเอาจัง ก็ประสบความสำเร็จมากนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ ผลกระทบกับดาวพระพุธนะ ผลกระทบกับดาวพระพุธก็ต้องบอกว่าพระพุธในเรือนราศีกุมเนี่ยเป็นพระพุธที่เป็นคู่ศัตรูนะคะ เป็นคนที่แบบผันผวนเจรจาไม่แน่นอนอะไรแบบเนี้ย ลักษณะของดาวราหูเนี่ยที่จะให้ผลดีก็จะยังให้ผลดีกับเรือนกับชาวมังกรชาวตุลชาวเมถุนชาวกุมเท่านั้น ในลักษณะที่มาทับพระพุธแล้วดี คือพุธในเรือนราศีกุมเนี่ยนะคะสำหรับชาวมังกรเนี่ยถ้ายังไม่มีดาวอะไรมาทับเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของเจ้าเสน่ห์พูดไปเรื่อยนะคะ เจ้าชู้ปากหวานหรือคำพูดทำให้เสียทรัพย์นะคะ เป็นคนที่ชอบปากเปราะว่าจนนะจนนะทั้งๆที่มีตังก็ชอบพูดอะไรเงี้ยนะคะ ทีนี้พอราหูทับนะ มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นอิทธิปาฏิหาริย์นะคะ ที่ครูบาอาจารย์เก็บสถิติแล้วแอดเรียนมา หมายถึงว่าสำหรับคนกุมคนเมถุนคนตุลคนมังกรเนี่ย ก็จะส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ยได้เงินทองสุขสำราญทรัพย์มากเกียรติยศมาก คนเคารพนับถือ จากที่เคยพูดจาอะไรคนอื่นมองว่าเป็นคนเจ้าชู้หลายใจไว้ใจไม่ได้โกหกพกลมพิ้วไหวนะคะ <laughs> ฉลาดแกมโกงอะไรก็ตามอ่ะพอพระราหูทับปรากฏถึงความมั่นคง ปรากฏถึงเกียรติยศ ปรากฏถึงชื่อเสียง ปรากฏถึงการได้เลื่อนตำแหน่ง ครูบาอาจารย์นี่ถึงกับเก็บสถิติไว้ว่าจะได้เลื่อนตำแหน่งเป็นเท้าเป็นพระยา เพราะฉะนั้นถ้าเป็นข้าราชการทหารก็เป็นเท้าเป็นพระยาเนี่ยเขาถือว่ามันจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเป็นทหารก็จะต้องเป็นยศถึงนายพล นะคะแอดว่าเกินนายพันนะเป็นพระยานะคะ เพราะฉะนั้นจังหวะนี้ของชาวมังกรก็ถือว่าดี นอกเหนือจากนี้ถ้าจะให้แอดเตือนนะคะ ก็ ต้องบอกว่าให้ระมัดระวังคำพูด การเจรจาของเจ้าชะตาที่มีโอกาสที่จะทำให้เกิดเรื่องของการเหมือนแบบ บางทีเจ้าชะตาก็คาดไม่ถึง อย่างเช่นเจ้าชะตาเคยพูดอะไรแบบปกติแล้วคนอื่นมาฟังแล้วรู้สึกว่าคุณพูดไม่เพราะพูดมึงมาพาโวยจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนกับ ดาวพุธตรงนี้มันเป็นคู่ศัตรูไง ยังไงแอดก็ต้องเตือน แม้ว่าสถิติครูบาอาจารย์โบราณจะบอกว่ามันให้ผลดี แต่ก็อยากเตือนไว้ให้ระวังรอบคอบเผื่อสำหรับ ชาวราศีมังกรที่ไม่ใช่ลัคนาที่ไม่รู้องศาดาวของตัวเองก็ระมัดระวังหนึ่งในเรื่องของสัญญาเอกสาร โดยเฉพาะที่มันเกี่ยวข้องกับการเงินนะคะ 2 ก็ระวังในเรื่องของ เขาเรียกว่ามีปัญหา ในเรื่องเอกสารสัญญาอยู่เสมอๆ เพราะว่า ดาวพระพุธเนี่ยนะคะ มันมาจากเรือนสุภะและมาจากเรือนอาริ สัญญาที่เกี่ยวกับเรื่องเงินทอง สมมุติว่าคุณเป็นผู้รับเหมา มันจะต้องจ่ายตอนนั้นตอนนี้ ลำดับขั้นที่ 1 2 3 ส่งงานอะไรเงี้ย ก็ให้มันเป็นกิจลักษณะ หรือถ้าเกิดคุณเป็นผู้ว่าจ้าง ก็ต้องแบบว่า ไม่ให้เบิกล่วงหน้า เอาเป็นไปตามลำดับอย่างนี้ ไม่งั้นเนี่ยราหูกับพระพุธก็จะทำให้คุณเสียเปรียบในเรื่องของการเงินเช่นกันนะคะ บางรายเนี่ย บางคน หมั่นไส้ในความโชคดีของคุณหรือประสบความสำเร็จของคุณก็พยายามไปพูดใส่ร้าย นะคะ ไปทำบัตรสนเท่ไปทำอะไรเงี้ย ก็มีเกณฑ์เหมือนกัน ก็ขอให้ตั้งสติเถอะ ยิ่งเราทำอะไรต่างๆมาอย่างถูกต้องเราไม่ต้องกลัวการถูกตรวจสอบนะคะ ต่อไปผลกระทบกับดาวพฤหัสนะคะสำหรับชาวมังกร ดาวพฤหัสในเรือนกระดุมพระดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนวินาศและเป็นเจ้าเรือนสหัชชะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าราหูในราศีกุมเนี่ย ยังไงก็ส่งผลอิทธิพลดีกับชาวลัคนาราศีมังกรเพราะอะไร เพราะว่าตำแหน่งของราหูเป็นเกษตรอะนะคะ แล้วลัคนาของคุณเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกับดาวราหูอะเพราะฉะนั้นก็ยิ่งทำให้เจ้าชะตาในช่วงระยะเวลาเนี้ยเกิดความเป็นเลิศเหนือกว่าคนทั้งปวง เกิดทรัพย์มาก เกิดเรื่องของการจะได้เลื่อนขั้น สมัยก่อนเขาก็จะเรียกว่าได้เป็นเสนาบดี ได้เป็นขุนนางได้พบเจอ ผู้ใหญ่ระดับชั้นพระราชาพระราชินีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขุนนางคุณก็คิดดูในสมัยนี้ขุนนางเวลาได้รับพระราชทานยศอย่างเงี้ยค่ะได้รับการเข้าเฝ้าหรือไปเป็นมหาดเล็กรักษาพระองค์เห็นไหมคะต้องตำแหน่งอะไรล่ะใช่ไหมเพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลาเนี้ยก็ราหูอ่ะไปทับพฤหัสบดีในเรือนกระดุมพระคนที่จะได้รับผลประโยชน์ก็จะเป็นกุมเมถุนตุลมังกรเพราะว่าด้วยตำแหน่งของดาวลักษณะดาวก็จะส่งผลให้สี่ลัคนาราศีเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะมีทางลัดที่จะประสบความสำเร็จแล้วก็มีเรื่องความรู้ความสามารถพิเศษที่จะส่งผลให้ช่วงระยะเวลาเนี้ยคุณเป็นผู้ที่มีคนต้องการตัวมากแล้วคู่นี้เป็นคู่แห่งปราชญ์ทำอะไรก็ตามทำอะไรด้วยสติปัญญาความรู้ความสามารถนะคะเพราะฉะนั้นก็ คนที่เป็นทนายความผู้พิพากษาอัยการคนที่ทำงานที่ต้องใช้ เรื่องของการจัดการต่างๆคือเป็นผู้ใหญ่อะ จัดการบริวารหรือจัดการอะไรถือว่าดาวเนี้ยส่งผลดีให้กับคุณนะคะ ต่อไปผลกระทบกับดาวพระศุกร์นะคะขออภัยไม่ว่าพระศุกร์จะอยู่ราศีใดก็ตามนะคะถ้าเกิดมันมีผลกระทบองศาถึงมันก็เจอนะคะคู่นี้ คือศุกร์ในเรือนกระดุมพระนะคะ ก็ โดยปกติแล้วอะศุกร์ในเรือนนี้สำหรับชาวมังกรเนี่ย จะมีลักษณะของการรูปสวยรวยทรัพย์นะพระศุกร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนปุตตะและเป็นเจ้าเรือนการงานลักษณะแบบนี้คือโดยปกติก็การงานเด่นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคนมีศุกร์ในตำแหน่งเนี่ยเป็นอุจจาวิราชด้วยนะคะส่งผลดีกับชาวมังกรเต็มที่อยู่เหมือนกันก็คือมีโอกาสได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งสมัยก่อนเขาก็เรียกว่าได้เป็นภรรยานะคะถ้าเป็นสตรีก็จะได้เป็นคุณหญิงคุณนายอะไรอย่างเงี้ยนะคะเหนือสิ่งอื่นใดสิ่งที่อาจจะเตือนเพิ่มเติมในฐานะที่เก็บสถิติแบบคนรุ่นใหม่มาก็ต้องระมัดระวังราหูกับพระศุกร์ทำให้หลงระเริงนะคะการหลงระเริงจะทำให้เราผิดพลาดและทำให้เราเสียหายเกิดเรื่องของชื่อเสียงที่เสียหายขึ้นมาเกิดปัญหาแล้วอยู่ในเรือนกระดุมพระก็ต้องเรียกว่าเกิดปัญหาในเรื่องของเงินทองนะคะช่วงระยะเวลานี้ก็ มีจังหวะที่ขึ้นเร็วลงเร็วเพราะฉะนั้นก็อยากให้ตั้งอกตั้งใจปฏิบัติหน่อยคือคู่นี้ถือว่าเป็นคู่โชคลาภความสำเร็จเจ้าชะตาต้องระมัดระวังว่าความสำเร็จจะทำให้คุณเห่อนะคะหรือแบบขึ้นเป็นคุณหญิงใหม่คุณนายใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ทำตัวในแบบที่ลืม เราจะไม่ได้พูดแบบบูลลี่หมายถึงลืมเพื่อนฝูงหรือลืมอะไรอย่างเงี้ยมีลักษณะที่แบบว่ามันก็แปลกอะ ว่าทำไมเราถึงเป็นแบบนั้นเราจะต้องไปรู้หลังจากที่เราผ่านห้วงจังหวะที่เราขึ้นสูงมากๆแล้วอะค่ะ ในระยะเวลาที่เรายังไม่สูงเราก็อาจจะบอกว่าเราไม่ใช่คนเจ้ายศเจ้าอย่างอย่างเงี้ยลองเราไปเป็นสิ ฉันไม่ชอบหรอกถ้าจะมีคนมาหมอบราบคาบแก้วฉันเป็นคนที่ต่อต้านชนชั้นวรรณะแต่พอถึงจังหวะที่ตัวเองเป็นโอ้โห ชอบไปหมดอย่างเงี้ยค่ะ จนกว่าจะพ้นนะ เราถึงจะถอดแว่นการหลงตัวเอง แต่ไม่ได้แปลว่าชาวมังกรจะเป็นทุกคนนะคะ เพราะแอดก็ถือว่าดาวพระศุกร์ตำแหน่งนี้เจอพระราหูเข้าไปทับอะสำหรับคนที่มีฤทธิ์ ทีอย่างพวกกุมเมถุนตุลมังกรเนี่ยจะได้ประโยชน์ ส่วนลัคนาราศีอื่นเนี่ยจะเหนื่อยหน่อย เพราะว่ามันจะเป็นเรื่องของการหลงตัวเองมากๆ เพราะฉะนั้นแอดมองว่ามังกรไม่หลงตัวเอง แต่ว่าระวังความฟุ้งเฟ้อ ระวังการใช้จ่ายสิ้นเปลืองเยอะนะคะ เท่านั้นแหละนะคะ ศุกร์เป็นอุจจาวิราชในเรือนกระดุมพระคือดีนะ ดีในเรื่องเงินทองโชคลาภนะคะ ต่อไปในกรณีของ ดาวเสาร์นะ ก็เหมือนเดิมนะคะ คนที่จะได้ดีก็เป็นมังกรนี่แหละ มังกรนี่ happy เลยอะที่ราหูเข้าตำแหน่งนี้เอาจริงๆนะคะ นี่แอดค้นตำราโบราณมาเลยนะ จากที่จำได้คร่าวๆเนี่ย พยายามไปหา สคริปต์ไปหาเอกสารที่ตัวเองจดไว้พิมพ์ไว้อย่างเงี้ยค่ะนะคะ บางทีมันหลายที่นะคะ เรียนจากคุณตาเรียนจากคุณป้าบางทีมันเยอะมากๆ บางทีมันเป็นลายมือต้องไปแกะ นะคะ ก็ต้องบอกว่าดาวเสาร์ในเรือนกระดุมพระก็เป็นเกษตราเหมือนกันน่ะ ราหูก็เป็นเกษตรา มีเสาตั้งรับก็ยังเป็นเกษตรา นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่า ราหูทับพระเสาร์ในราศีกุมเรือนกระดุมพระจัดว่าประสบความสำเร็จเกิดความเจริญรุ่งเรือง ยิ่งใหญ่ แบบยิ่งใหญ่ไม่ธรรมดา แสดงว่าเป็นปีแห่งการได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือไม่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ต้องได้เงินค่ะ ถึงไม่สำคัญตำแหน่งไม่สำคัญก็ต้องได้เงินทองเพิ่มพูนแน่ๆ ต่อไปนะคะสำหรับดาวพระราหูตั้งรับบ้างนะคะเขาเรียกว่าราหูถึงราหูจะมีคนที่ได้รับตำแหน่งตรงนี้ดีมากๆส่งผลสำเร็จเนี่ยมีแค่9ราศี เอ้ย8ราศีขออภัย8ราศี นะคะมังกรเป็นหนึ่งในนั้นที่จะได้รับผลดีจากราหูกระทบราหูเรียกว่าใจใหญ่ใจถึงใจกล้าประสบความสำเร็จนะคะช่วงระยะเวลานี้ฉลาดทันคนรักอิสระแล้วก็คิดทำการใหญ่แหละมีที่ปรึกษาดีนะคะในเรื่องของเงินทอง แล้วก็ช่วงระยะเวลานี้หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะ แต่ว่าแอดบอกเลยนะราหูถึงราหูอะ ตั้งสติดีๆให้มั่นคงแล้วก็ ทำทุกที่ทุกทางไปในทิศทางที่ไม่เอารัดเอาเปรียบใคร จะออกแนวประสบความสำเร็จค่อนข้างมากจริงๆราหูอยู่ในเรือน ราศีกุมเนี่ยบางคนจะเป็นอะไรฮะบางคนจะเป็นบอกราหูค้นทรัพย์แต่ของชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยราหูของคุณคือเจ้าเรือนกระดุมพระ เงินล้วงเงินเนี่ยแอดว่าเงินต่อเงินนะคะเงินต่อเงินและความเป็นเกษตรอะต่อให้ ราหูในเรือนนี้ของคุณเนี่ยเป็นกาลีจรทำอะไรไม่ได้แอดถือว่าสยบ นะคะสยบในเรื่องของกาลีจรไปเยอะด้วย หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองมีจุดหมายที่แน่นอนมีรายได้ที่ดีหาเงินคล่องสะสมทรัพย์ นะคะได้เงินจากความเสน่หาได้ลาภจากความเสน่หา เป็นคนที่ชะตาชีวิตคือนิ่งพยายามลงหลักปักฐานออกแนวประสบความสำเร็จหาเงินเก่งๆนะ ถามว่ามีคนช่วยใช้ไหมมีแน่นอนอยู่แล้วนะคะ บางทีก็เสียเงินเสียทองไปกับพี่กับน้องกับคู่ครองกับคนรักกับครอบครัว นะคะกับภรรยากับสามีนะคะก็จะประมาณนี้แหละ นะคะลัคนาราศีมังกรเกณฑ์ดีนะ ราหูถึงราหูเกณฑ์ดีหายใจเฮือกเลยใช่ไหมคะราหูเป็นเกษตรบางคนกลัวไง ต่อไปในส่วนของการตั้งรับด้วยดาวพระเกตุนะคะ การตั้งรับด้วยดาวพระเกตุการกระทบกับดาวพระเกตุกับดาวราหูก็เรียกว่าเป็นดาวที่แบบว่าพอเจอกันแล้วมันเป็นเรื่องของการรวมตัวของราหูกับเกตุกลายเป็น ดาวราหูที่เต็มตัวนะเพราะว่า เกตุเนี่ยเป็นท่อนล่างของดาวราหู ดาวราหูเองเนี่ยมีแค่ครึ่งบนพอมาเจอพระเกตุเขาเรียกว่าต่อกันมันก็เหมือนคู่แฝดมาเจอกันน่ะส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องของการ ปลอดภัย จากทุกพยันตรายใดๆเลยอะนะคะเพราะฉะนั้นจังหวะนี้ก็ต้องบอกว่า เจ้าชะตาเนี่ย เป็นคนที่ ฉลาดพลิกแพลงเจ้าเล่ห์เพทุบาย <laughs> เจ้าชะตาบอกมันเป็นคำชมไหมมันเป็นคำชมอะนะคะเหนือสิ่งอื่นใดอะเจ้าชะตามีเกณฑ์ของการได้อะไรต่างๆมาหลายทิศหลายทางอะนะคะแอดก็ขอเตือนไว้นิดนึงว่าอะไรก็ตามถ้ามันแบบทุจริตผิดกฎหมายผิดศีลธรรมเราก็อย่าไปยุ่งนะคะแล้วก็พระเกศก็คือเรื่องของการงอกต่อเติมเพิ่มเสริมขยายพอมาเจอกับดาวราหูเป็นการเงินก็เหมือนกับเอาเงินไปต่อเงินน่ะในช่วงระยะเวลานี้นะคะเกตกับราหูอ่ะ เกตก็จะมาผลักดันในเรื่องของการค้า การทำงานความสำเร็จการต่างประเทศทำให้เจ้าตาเนี่ยได้รับผลกับสิ่งเหล่านี้เป็นไปในทิศทางที่ดีและรวดเร็วนะคะฉลาดทันคน นะคะข้อเสียของเกตกับราหูเลยก็ ลุ่มหลงมัวเมากินดื่มนักรักนักการพนันโมหะจริตสูงอะไรเงี้ย คุณก็พยายามทำให้ไม่มีหรือจริงๆแล้วโดยพื้นฐานคุณไม่มีเรื่องพวกนี้ก็ เฮ้อสบายใจไป รับแต่เรื่องดีงามแล้วก็ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบต่อไป นะคะนอกเหนือจากนี้ก็ระมัดระวังคนเข้ามาป้อยอแล้วก็ไม่รู้ว่าเข้ามาหาเราด้วยผลประโยชน์ใดๆนะคะก็ดูคนให้ดูนานๆนะอย่าเอาแค่ถูกชะตาหรือแบบชอบในคำพูดของเขารักเขาอะไรเงี้ยระวังตรงนี้นะคะ ก็ทั้งหลายทั้งปวงก็เป็นดวงดาวของชาวลัคนาราศีมังกร ที่ไปเกี่ยวข้องกับดาวพระราหู ที่เข้าสู่ภพเรือนกดุมภะนะคะ แช่มชื่น ปิดคลิปด้วยคำแช่มชื่น ก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกเรื่อง ดังที่หวังดังที่ตั้งใจ แอดเป็นกำลังใจให้มากๆ ขอบพระคุณสำหรับการสมัครสมาชิกช่องการแชร์คลิปการส่ง Super Thanks นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ